สวัสดีครับ CTW Rider นะครับ วันนี้วันที่ เจ็ด กันยา หกสี่ นะครับ คลิปนี้ ไม่ได้ขายรถนะครับ เพราะว่า คันนี้ติดจองแล้วนะครับ แต่ก่อนที่ จะส่งมอบให้ลูกค้าไปนะครับ เราก็อยากจะ ถ่าย เป็นความรู้ให้กับเพื่อนๆ ที่จะได้ดูย้อนหลัง จากนี้นะครับ หรือว่าบางคนที่กำลัง หลังจากนี้ที่ลงคลิปไป อาจจะมีคนมา search หาความรู้เกี่ยวกับ Vulcan สี่ร้อย แต่ง Bobber ใน YouTube นะครับ คลิปนี้วันหนึ่งมันก็จะเป็นความรู้ให้แก่คนที่เข้ามาค้นหา นะครับ ก็เลยถ่ายทิ้งไว้ คันนี้ เรียกมาเอ่อจะเรียกว่าคลิปนี้เป็นการพามารีวิวรถ ก็ได้นะครับ กับเจ้า Kawasaki Vulcan สี่ร้อย นะครับ คันนี้แต่งแนว Bobber ทั้งคันรายละเอียด มีน่าสนใจหลายรายการนะครับ เราก็เลย ตัดสินใจถ่ายคลิปนี้ให้เป็นความรู้เกี่ยวกับเพื่อนๆนะครับ ก็เดี๋ยวพาไปชม ภาพรวมของเจ้า Vulcan สี่ร้อย Bobber คันนี้กันครับ คือคันนี้ผมว่าทรงทรงมันโอเคนะครับ ทรงมันได้ครับ ทรงมันได้คือเป็น Bobber แบบ เต็มๆนะครับ Bobber คือล้อหน้าต้องโตๆนะครับ แฮนด์ปีกนกนะครับ ยางฟันเลื่อย อาจจะแคบนิดนึงนะครับ เพราะว่ามืดแล้วเข้ามาถ่ายในร้าน แต่ก็พยายามถ่ายให้ เห็นทุกจุด นะครับ ให้ดูทรงก่อนนะครับ คันนี้จัดทรงใหม่ทั้งคันนะครับ Vulcan สี่ร้อย ทรงเดิมไม่ใช่ทรงนี้นะครับ เผื่อลูกค้าที่แบบเพิ่งเข้ามาเล่นแล้วแบบ เฮ้ยคิดว่า Vulcan สี่ร้อย มันจะเป็นทรงนี้ไม่ใช่นะครับ คันนี้มีแต่งทั้งคัน โอเค รายละเอียดมีอะไรบ้างเดี๋ยว เหมือนกับที่เรารีวิวรถขายนะครับ เราก็ไล่ให้ดูตั้งแต่ข้างหน้าเลยครับ สมมุติท่านมี Vulcan สี่ร้อย คันหนึ่งท่านอยากจะจัดทรงแบบนี้ท่านต้องทำอะไรบ้างนะครับ มาเริ่มกันเลยอันดับแรกนะครับ คันนี้เปลี่ยนล้อเป็น ล้อโตนะครับ ล้อโตก็คือมันเป็นขอบ สิบหก เหมือนเดิมมาแหละ แต่ว่า เปลี่ยนเป็นจากเรเดียนเป็นฟันเลื่อยนะครับ แล้วคันนี้คันนี้ใช้เป็นชิงโกะขอบขาวฟันเลื่อยนะครับ ก็จะเป็น ขอบ สิบหก นะครับ ฟันเลื่อยขนาด ห้าจุดศูนย์ ห้าจุดศูนย์ ก็คือ ความ ความโต ของแก้มยางนะครับ ห้าจุดศูนย์ ก็คือประมาณ ห้า นิ้วนะครับ ก็จะเป็นอ้วนๆนะครับ มันก็จะทำให้ล้อหน้าเราอะ จากที่ คือจริงๆ Vulcan คันนี้ถ้าเป็นตัว custom นะครับ มันจะให้ล้อยี่สิบเอ็ดมานะครับ ก็ถูกเปลี่ยนเป็น ล้อสิบหกแล้วก็ใส่เป็น ฟันเลื่อยนะครับ มันก็เลยทำให้มิติล้อหน้าเนี่ยดูอ้วนขึ้นนะครับ แล้วก็มีการแปลง บังโคลนหน้า ขึ้นมาใหม่นะครับ สร้างขึ้นมาในการจับกับหูโช้คเดิมนะครับ แล้วก็พวก ดิสนะครับ พวกที่ยึดดิสอะไรพวกนี้ครับ ก็ถูกสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ มีการสร้างขาจับสร้าง ให้คาลิเปอร์มันพอดีกับจานนะครับ ก็ต้องคือถ้าเป็นแปลงเป็นล้อสิบหกนะครับยางฟันเลื่อยก็ต้อง ต้องต้องทำขึ้นมาใหม่นะครับ โอเค ต่อมาก็เป็นพวกยางหุ้มโช้คนะครับ จากกระบอกโช้คที่เป็นใสๆเราก็ใส่ยาง หุ้มไปให้มันแบบดู ปกปิด ให้มันดูโช้ค ดูอ้วนนิดนึง อันนี้ก็ใส่เป็นที่ครอบโช้ค นะครับ จากเดิมเป็นกระบอกเล็กๆ มันก็จะดูหนาขึ้น นะครับ อันนี้คือ ด้านโช้ค ไฟหน้าเป็นไฟหน้าเดิมนะครับ ไมค์ ของไมค์ Vulcan เนี่ยจะอยู่ตรงถังนะครับ คันนี้ใช้เป็นไมค์ดิจิตอล มาไว้ตรงนี้แทนนะครับ ตุ๊กตาเป็นตุ๊กตาประมาณสัก สองนิ้วนะครับ แล้วก็เป็นแฮนด์ปีกนก พวกปั๊มอะไรยังเป็นปั๊มของ Vulcan เดิมนะครับ ปั๊มบนปั๊มเบรกครับ พอแฮนด์ปีกนกยกขึ้นมาเนี่ย มันก็จะไว้กระจกปลายแฮนด์ได้นะครับเอ้ยไม่ใช่กระจกปลายแฮนด์เป็นกระจกที่ทิ้งข้างล่างนะครับ เพราะว่าอันนี้ถ้าเรายกสูงไม่พอเวลาเราติดกระจกที่ไว้ข้างล่างเนี่ย เวลาเราหักสุดกระจกมันจะโดนถังนะครับ คนที่จะติดตั้งกระจกแบบนี้ก็ต้องดูระยะ ความสูงของตุ๊กตาแล้วก็ความยกของแฮนด์นิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าเราแบบแฮนด์ยกไม่พอเนี่ยเวลาท่านหักสุด ตัวนี้จะมากระแทกถังซ้ายขวา นะครับ แต่อันนี้เขายกขึ้นมาสูง เวลาหักเลี้ยวก็เลยไม่ติดนะครับ อันนี้ไมค์ดิจิตอลนะครับ ก็เป็นไมค์รุ่นใหม่แล้วครับ ที่เอามาติดแทน นะครับ โอเค ช่วงหน้าของ Vulcan คันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็สิ่งที่เปลี่ยนก็มีล้อใส่เป็น สิบหก ห้าจุดศูนย์ ฟันเลื่อย ชิงโกะขาวๆนะครับ ใส่ที่หุ้มโช้ค แปลงบังโคลนหน้า แปลงตัวจับดิส ใส่ที่ครอบโช้คนะครับ เปลี่ยนตุ๊กตา เปลี่ยนแฮนด์ เปลี่ยนไมค์นะครับ ชุดหน้าของคันนี้ ถัดมานะครับ ตรงกลางเฟรมเนี่ย ตัวถังเดิม Vulcan ถูกถอดทิ้งนะครับ เบาะเดิมถอดทิ้ง บังโคลนหลังถอดทิ้งนะครับ แล้วก็ ทำการ เปลี่ยนเป็นถัง ทรง Sportster ซึ่งเป็นถังเล็กนะครับ พอใส่ถังเล็กเนี่ย ผมว่ามิติรถมันจะดู มันจะดูตัดกันอ่ะ คือถ้าเราไปใส่ถังใหญ่ตาม ตามล้อมันก็จะดูอ้วนใช่ไหม แต่ครั้นี้มันตัดด้วย ถังที่ ไม่ใหญ่มากนะครับ เป็นเป็นถังเล็ก มันก็เลยทำให้มิติรถเนี่ย ล้อดูใหญ่ ถังดูเล็ก นะครับ มันก็ตัดกันแบบเข้ากันไปอีกแบบครับ เปลี่ยนถังเสร็จปุ๊บนะครับ กรองเดิม Vulcan เป็นกลมๆใช่ไหม เอาออกนะครับ แล้วก็ใส่เป็นกรองแต่ง เหมือนพวกฮาร์เลย์นะครับ เพราะว่า ตัว Vulcan เนี่ยเป็นคาบูเดี่ยวอยู่แล้วนะครับ คาบูเดี่ยวจากโรงงาน เราก็สามารถติดตั้งกรองแต่งโดยแปลงขายึด ตรงนี้นะครับ จับกับตัวยึดกรองเดิมนะครับ แปลงขึ้นมาแล้วก็ใส่ ครอบรัดกับคาบูไปนะครับ เรามีการปรับจูนอากาศนิดหนึ่งให้มันเข้ากับกรองเปลือยนะครับ แล้วในตัวปรับรอบอากาศก็ยังอยู่นะครับ ปรับ slow ปรับเร่งได้ปกติ คันนี้เราได้มีการเก็บสีเครื่อง นะครับ เก็บให้มันใหม่ขึ้น ก็ดูดีกว่าเดิมเยอะตั้งแต่ตอนมานะครับ ท่อเป็นท่อแต่ง แล้วก็ที่พิเศษคันนี้คันหนึ่ง ซึ่งผมไม่ค่อยได้เห็นที่ไหนนะ ปกติ Vulcan เนี่ย พักเท้า มันจะอยู่ตรงนี้ เวลาท่านั่งเนี่ย เราก็จะต้องนั่งมาประมาณนี้ อยู่ข้างหน้าใช่ไหม แต่คันนี้ เขาแปลงมาอยู่ตรงกลาง เหมือนพวกฮาร์เลย์เลย คือฮาร์เลย์เนี่ยพักเท้าจะมีเขาถ้าอยู่ข้างหน้าเนี่ยเขาจะเรียกเป็น forward control นะครับ ก็คืออยู่ตรงนี้ แต่ถ้าบางคนเนี่ยขาสั้น พวกฮาร์เลย์เขาสามารถปรับปรับมาอยู่ตรงกลางได้ก็เรียกเป็น middle control นะครับ Vulcan คันนี้ก็ลอกเลียนแบบ middle control ของตัว ฮาร์เลย์มานะครับ แล้วก็มีการสร้าง ตัวนี้ขึ้นมา โดยเชื่อมติดกับเฟรม แล้วก็ย้ายตัวพักเท้า ตัวเบรก ตัวเกียร์ มาอยู่ตรงกลางแข้งเครื่องนะครับ เพื่อให้ท่านั่งเนี่ย เวลาเรานั่งอ่ะ ขาเราจะได้ไม่แบบ ขาเราจะตรงอ่ะ ไม่ต้องแบบ ยืดไปอย่างเงี้ย คือคือก็เข้าท่าดีนะครับ ถ้าถามผมนะ นะครับ อันนี้เป็นฝั่งเบรก นะครับ ก็คือเป็น middle control ส่วนฝั่งเกียร์เนี่ย ก็ย้ายตำแหน่งมาเช่นกันนะครับ จากเดิม จะอยู่ตรงนี้ นะครับ Vulcan เกียร์ก็ขาเราก็จะ ยาวๆหน่อย อันเนี้ยเขาก็ ทำการแปลง แล้วก็มาเชื่อมกับเฟรม แล้วก็ให้มันอยู่ตรงกลางเท่ากัน เป็น middle control แล้วก็แปลงพวกเกียร์พวกอะไรเงี้ยมาอยู่ ก็คือเป็นงานละเอียดนะ เป็นงานที่แบบ เนี่ยกลึงขึ้นมาทั้งหมดนะครับ พวกนี้กลึงขึ้นมาทั้งหมด แล้วก็สร้างขายึดมาเจาะรูอะไรเงี้ย ก็ เก๋ไปอีกแบบ ไม่ค่อยเห็นนะครับ ไม่เคยเห็นเลยดีกว่า คันนี้เป็นคันแรกที่เป็นแปลงพวกเป็น middle control มานะครับ โอเค อ่า ถัดมาก็คือตรงกลางเนี่ย ถ้าจะทำเหมือนคันนี้มีอะไรบ้าง อันดับแรกนะครับ เปลี่ยนถัง เปลี่ยนถัง เปลี่ยนกอง อันนี้ก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้ยากอะไรนะครับ เปลี่ยนถังก็อย่าลืมดูก๊อกน้ำมันด้วยนะครับ ควรจะมีก๊อกน้ำมันไว้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ใส่เป็นกองแต่ง ท่อเป็นท่อแต่งนะครับ พันผ้ามาเรียบร้อย ส่วนตรงกลางเนี่ยก็ทำเป็นที่ครอบ อ่า พวกปิดพวกกล่อง อี ซี ยู กล่องแบต แล้วก็เบาะเป็นเบาะสปริงนะครับ ส่วนข้างหลังก็ทำเป็นบังโคลนเดี่ยว ขึ้นมาคนซ้อนได้นะครับ ยางก็เป็นฟันเลื่อยนะครับ ให้ดูสภาพ ฝั่งนี้นะครับ มันมีดีเทลนิดหน่อยนะครับ พวก พักเท้า ที่เป็นแบบเป็นแบบงานกลึงขึ้นมานะครับ พวกที่ติดป้ายทะเบียนนะครับ เปลี่ยนอยู่ด้านซ้าย ก็คันนี้คร่าวๆทำมาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงเครื่องคันนี้ดูกัน ไมค์ก็จะล้ำๆหน่อยนะครับ กลางคืนก็จะแบบ เข็มกวาดเหมือนแบบ พวก รถรุ่นใหม่ๆนะครับ อันนี้ทำสวิตช์แยกไว้นะครับ ตรงนี้นะครับ นะครับ โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ คันนี้ปรับ slow ได้ เสียง เสียงเครื่อง Vulcan ก็จะ เพราะกว่าชาวบ้านเขาใน ในรุ่นใกล้ๆกันนะครับ เพราะว่า Vulcan เป็นคาบูเดียว เจ้าเดียวนะครับ เจ้าอื่นก็จะเป็นคาบูคู่ทั้งหมดนะครับ ก็รายละเอียดคร่าวๆ โดยรวมในการจัดทรง เจ้า Vulcan สี่ร้อย ให้เป็นทรง Bobber ก็ มีประมาณนี้นะครับ อันดับแรกก็คือเราต้องตั้ง ตั้งล้อ ตั้งทรงอะไรให้มันได้ก่อนนะครับ ส่วน detail ที่เหลือเราก็ค่อยๆเติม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 ไปนะครับ คันนี้ก็ ล้อโตนะครับ ถังเล็ก ทรงเป็น Bobber นะครับ ส่วนที่เหลือก็ของแต่งเนี่ยแล้วแต่เราจะยัดใส่เข้าไปเลย แล้วก็ความพิเศษของคันนี้ก็คือทำเป็น middle control นะครับ middle control ก็คือ การที่เอา เบรกกับชุดเกียร์มาอยู่ตรงกลางนะครับ เพื่อให้ท่านั่ง เรา ขาเราตรงมากขึ้นโดยที่ไม่ต้องยื่นไปข้างหน้านะครับ คันนี้ความพิเศษไม่ค่อยเห็นนะครับ เพราะว่าแปลงยากอยู่ มันต้อง ยึดกับสร้างขาขึ้นมาใหม่ แล้วก็ยึดกับเฟรมยึดอะไรเงี้ยครับ ก็ เท่ไปอีกแบบนะครับ ก็รายละเอียดประมาณนี้นะครับ วันนี้เรา พามาชมรถนะครับ จริงๆอ่ะ ถึงอาจจะโดนจองถึงอาจจะขายแล้วเนี่ย แต่ผมเชื่อว่ารถแต่ละคันเนี่ยมันมีความรู้ อยู่ใน คือคนที่สร้างมันขึ้นมาเขาใส่ detail ใส่อะไรไปเนี่ย พวกนี้มันคือความรู้มันคือ learning ทั้งหมดนะครับ ในการทำรถในการ ในการ ไปปรับแต่งกับรถของเรา หรือวันหนึ่งเราอยากจะมี Vulcan ขึ้นมาเราอยากจะทำเนี่ยแต่เราไม่รู้จะ เริ่มจากที่ไหนเนี่ย ผมหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่จะมา search ข้อมูลหลังจากที่ผมอัปโหลด จากนี้ไปแล้ว เพราะว่าการที่มันขึ้นไปอยู่บน YouTube แล้วเนี่ย มันอยู่อีกนานนะครับ มันอยู่อีกหลายปี ความรู้มันอยู่บนนั้น อีกนานมากๆ ผมหวังว่าคลิปนี้มันจะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่มาดูย้อนหลังนะครับ ถ้าเป็นไปได้มีรถเข้ามาเนี่ย ผมก็จะอัดอัดไว้ให้ทุกคนได้ดูให้เพื่อนๆได้ติดตามนะครับ ก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดู ขอบคุณทุกคนที่ติดตามใน CTW Rider นะครับ อาจจะไม่มีรถขายบ้าง แต่ก็ มีคลิปมาอัพอะไรให้เพื่อนๆดูเป็นความรู้นิดนึงแล้วกันนะครับ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อน คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ สวัสดีครับ